อยู่กันจ้อแจ๊ะเยอะนะ อยู่เยอะ ค่ะพูดกันเยอะแจ๊ะกันเยอะ อันนี้เรายังพูดกันแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พูดแบบสนุกสนานกับพี่อันกับไอ้ แต่พี่อันยังบอกเลยว่าใช่ไหมขนาดพี่อันไม่ทำอะไรไว้
เท plinth คอนกรีตเพื่อทำการวางแบริ่ง
พี่อันก็บอกแล้ว ขอโทษก็นั่ง
ติดตั้ง pier bracket
นั่ง
เพื่อรองรับ end pier จากนั้นทำการยก pier และ end segment ขึ้นติดตั้งบนหัวเสา
ทำงานของเรา ทำหน้าที่ของเรา
ทำการติดตั้ง truss ก็พร้อมที่จะทำการติดตั้ง segment ใน span แรก ใช้ชุดยกหรือ trolley ทำการยกติดตั้ง segment ใน span นั้นๆ
ละ ไอ้แทนทำอะไรแมวหัวฟูขนาดนั้น ฮะ ไม่ได้ว่ามึงว่าหรือเปล่า
โดย segment ที่ถูกยกขึ้นจะถูกยึดไว้ด้วย hanging beam
เป็นไรไม่กล้าลงมา
นี่เจ๊ขนาดนี้ยังไม่ได้กินเบียร์ถ้ากินจะขนาดไหน
น้ำเหรอ เหรอกินขวดเดียวอ่ะ ฮะหรือว่ากินเหล้าไปแล้ว
หมดไป ลังแล้วพี่
ไม่ถอนเหรอ ไปนอนหลับไปแล้ว เอาไปเมื่อกินทีเดียวหมดเลย ข้าวของขวดใหญ่ 100 พันปีถ้ามากกว่านั้นก็ไม่ได้แล้วบอกไหม ลีโอ โครงสร้าง
ก่อนการยก segment ชิ้นสุดท้าย ทำการปรับระดับและตำแหน่งของ segment ตัวอื่นๆ เพื่อให้มีพื้นที่เพียงพอที่จะยกติดตั้ง segment ชิ้นสุดท้าย
ใคร พม่า พม่า ทำไมมันกินเหล้าขาวเยอะ
ทำการปรับระดับอีกครั้ง โดยเว้นช่องว่างระหว่าง segment ตัวที่ 1 ของทั้ง pier และ end segment เพื่อเตรียมการเท wet joint ติดตั้ง Spacer Box เพื่อรักษาช่องว่างระหว่าง segment จากนั้นจึงร้อยลวดแรงดึง และทำการ stressing 15% ตามแรงดึงที่กำหนดไว้ในแบบ ทำการติดตั้ง formwork และเท wet joint โดยใช้คอนกรีตเกรดเดียวกับที่ใช้ในการหล่อ segment หลังจากติดตั้ง segment และทำการ stressing segment span นี้แล้วเสร็จ ทำการปลด hanging beam เพื่อเตรียมติดตั้ง straddle carrier
ขายไม่ค่อยดีแล้วส่วนมากจะขายได้กลางคืน บางทีแบบว่า มีอะไรใช่ใช่แดงที่เขาเปิดเพลงได้ดังเพราะว่าแต่ก็ดังมากแต่ก็ไม่เห็นค่อยเปิดนะ ไม่ได้เปิดหนูไม่เห็นจะเปิด ใช่เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหอไงตรงไอ้นี่อะมันจะไอ้นี่เขาก็ไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ เคยไปซื้ออยู่หนหนึ่ง
หลังจากติดตั้ง Straddle Carrier เรียบร้อยแล้ว Truss ก็พร้อมที่จะทำงานเต็มรูปแบบและ Launch ไปใน span ถัดไป เนื่องจากโครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร เป็นทางยกระดับขนาด 6 ช่องจราจร Truss จึงสามารถทำงานไปได้พร้อมๆกัน โดยมีระยะห่างกัน 1 span ทำการติดตั้ง segment เหมือน span ที่ผ่านมา จนแล้วเสร็จครบ 4 span
เจริญศิลป์ร้าน
เมื่อติดตั้ง segment span ครบ 4 span แล้ว จึงทำการ Continuous Span ตั้งแต่ span ที่ 1 ถึง span ที่ 4 แล้วทำการ stressing 100% ตามแรงดึงที่กำหนดไว้ในแบบ
แกคิดเหมือนค่าแก้ เราก็เราเสีย อ๋อเขาขายถูกอยู่แล้ว คนช
เมื่อเสร็จสิ้นการติดตั้ง segment ตลอดทั้งสายทางแล้วทำการเทพื้นคอนกรีตเชื่อมระหว่าง segment หรือ link slab ติดตั้ง barrier และ parapet จากนั้นจึงทำการเทพื้นด้วย asphaltic concrete ตลอดทั้งสายทาง
เราบางทีเถ้าแก่
และติดตั้ง expansion joint เพื่อรองรับการขยายตัวของโครงสร้างสะพาน และนี่คือขั้นตอนการติดตั้ง segment โดยใช้ Launching Truss ของโครงการทางพิเศษสายศรีรัชวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานคร
เรายกลัง
มึงขึ้นไป ไออาเหยไม่ด่ามึงเหรอ?